สี่ เคล็ดลับทำคลิปยังไงให้คน F คุณ อันที่หนึ่งเลย นั่นคือคุณต้องมีความรู้ในเรื่องของการตัดต่อด้วย ภาพของคุณคมชัดสวยสะอาดก็สะดุดสายตาคนนี่คือด่านแรก เคล็ดลับที่สองความรู้ที่คุณให้ไม่เคยได้ยินมาจากไหน เป็นความรู้ที่ไม่ซ้ำใคร คำพูดที่นุ่มนวลไม่มีเสียงรบกวน ในคลิปนั้นเขาฟังแล้วเขาตื่นแล้วเขารู้แล้วเขาเข้าใจ อันที่สามเลย นั่นคือในเรื่องของเคล็ดลับสร้างภาพจำไว้ให้คนเขาจดจำคุณ ไม่ว่าจะเป็นสโลแกนที่คุณพูด หรือ ข้อความตัวหนังสือที่เขาเห็นในคลิปวิดีโอของคุณ สิ่งเหล่านี้จะเป็นการรบกวนสายตาและรบกวนได้ยินเขาจะจดจำเสมอว่า ถ้านึกถึงคุณจะนึกถึงอะไรด้วยคำพูดและตัวหนังสือที่เขาเจอบ่อยในคลิปวิดีโอของคุณ เคล็ดลับข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายเลย ความสม่ำเสมอคือที่สุดของความเก่งและสม่ำเสมอในการลงคลิป สม่ำเสมอในการที่อัปเดตการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับคนที่เขารอฟังหรือรอคลิปของคุณอยู่ แล้วอย่าลืมที่จะสร้างภาพลักษณ์ของคุณอยู่เสมอ สม่ำเสมอสร้างภาพลักษณ์ สม่ำเสมอลงคลิปวิดีโอ สม่ำเสมอส่งต่อคุณค่าให้คนได้รู้และพัฒนาเติบโตไปพร้อมๆกับคุณ วันนี้ เอฟ ซี ของคุณที่เขาติดตามคุณ เขารอที่จะได้การอัปเดตข่าวสารจากคุณจงพัฒนาให้คุณเติบโตได้ทุกๆวัน สี่ เคล็ดลับนี้บอสออนเชื่อว่าหากคุณลองเอาปรับไปปรับใช้ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ เอฟ ซี รอ ซี เอฟ คุณเช่นกัน ใครชอบพิมพ์คำว่าชอบ และอย่าลืมกดติดตามบอสออนมันนี่โค้ชไว้ด้วยนะ